เอื้อเอื้อไม่อยากตายแบบนี้ใช่ไหมล่ะ มาเติมเหรียญแมวเสริมความแกร่งกันดีกว่า เติมกับเจน้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ ใช้เพียง ยู ไอ ดี เติมง่ายไม่ต้องรอนานแพ็คเข้าทันที และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม thorpido นะครับ patch ใหม่ก็เข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามา รีวิวด้วยกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างจริงก็คลิปที่แล้วเนี่ยมีบอกไปแล้วนะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างใน patch note นะครับเดี๋ยวนี้มารีวิวของจริงกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยก็คือว่า ปุ่มกด skip นะครับนี่คือ quick skip นั่นเองนะครับก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับในหน้าของ activity นั่นเองนะครับพอเพื่อนๆกดเข้ามาเนี่ย ก็เลือกได้เลยนะว่าจะ skip อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยผมจะ skip เฮลเฮมนะครับเดี๋ยวร้อยชั้นผมไปลงเองดีกว่านะครับแป๊บเดียวเนาะอ่ะอันนี้แมวมืออะไรก็ได้เลยต้นไม้นะครับเนี่ยมีหมดอ่ะ อ๋อ Demon Treasure อันนี้ก็คือ ให้ช่วยเดวิลชีนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ Daily เนาะ Commission นะครับ เอ่อ ที โอ ซี อันนี้ลงเองดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ของซีซั่นก่อนเราไม่ได้อยากได้นะครับอยากได้ซีซั่นนี้นะครับ Guild Quest อันนี้นี่อันนี้ก็สามสิบ quest กดไปเลยนะครับ อ่อ Dreamland อันนี้ก็แล้วแต่ใครใช้ไม่ใช้นะครับ อัฟเฮมนะครับจูปิลอสนะ แล้วก็ดันแมวอันนี้แต่ว่า ดันแมวเวลามันกด skip มันจะเป็นของซีซั่นหนึ่งนะครับซีซั่นสองก็ก็ต้องไปลงเองนะ ทีนี้ เราก็สามารถจะกด quick skip ได้เลยสมมติผมเลือกแล้วผมกด quick เลยปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่า มันจะใช้ตั๋ว skip นะครับ ถ้าเกิดว่า ตั๋วมันไม่พอมันก็จะหยุดทำงานอ่ะอันนี้ผมกดเลยตึ้งนี่โอ้โหเป็นไง โอ้ยพีได้ยี่สิบกว่าล้านนะเออพอมันรวมๆมาดูอย่างนี้มันดูเยอะนะนะครับ ก็จะได้ของรางวัล เหมือนกับที่เรา เอ่อ ไปกด skip ธรรมดานั่นแหละแต่มันประหยัดเวลามาให้นะครับผม นี่ก็ปึ๊บปึ๊บกดหัวจงหัวใจอะไรก็ว่ากันไปนะครับปึ๊บ Eden Coin ปึ๊บอ่ะทีนี้ มันมี Daily Auto Skip ด้วยก็คือหมายความว่า ทุกๆตีห้าเนี่ยมันจะกด skip ให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วมันก็จะหักจากตั๋ว skip ที่เรามีไปเลยทุกๆตีห้าเราไม่ต้องมานั่งกดเองอีกแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันนะครับ ใครที่ ชอบกดเองก็มากดเองก็ได้นะครับแต่ใครที่ขี้เกียจก็นี่เลยติ๊กตรงนี้นะครับ ไอ้ที่เราติ๊กไว้เนี่ย เดี๋ยวพอตีห้ามันจะกด skip ให้นะอันนี้ก็ สะดวกสบายดีเหมือนกันนะครับก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะสำหรับคนที่แบบเช้าๆใช่ไหมครับรีบไปทำงานนะรีบแบบว่า เอ่อไปส่งลูกอะไรอย่างนี้นะครับเออ ก็กดอันนี้เลยทีเดียวหรือว่าให้มัน auto ไปเลยนะครับก็เปิดตัวมาฟาร์มอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ว่างๆก็ค่อยมาล่าบงล่าบอสทำกิจกรรมลงดันอื่นๆอะไรก็ว่ากันไปนะอันนี้คือ ในหัวข้อของการกด skip นะครับก็ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในเรื่อง ของ เอ่อ ปรับเวลานะครับ ตอนนี้มันปรับเวลาใหม่แล้วนะครับก็คือวิกฤตมาอยู่วันพุธใช่ไหมหลักๆนะครับ แล้วก็ กิวว้าวก็ปรับมาเร็วขึ้นนะครับห้าห้าก็เป็นจันทร์กับ ศุกร์แทนจริงๆอ่ะคือ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวันศุกร์อ่ะมันควรจะแบบ เอากิจกรรมออกไปได้หรือเปล่าเพราะว่า วันศุกร์มันเป็นวันที่คนไป ปาร์ตี้กันเลยอะไรเงี้ยนี่ออกไหมคนทำงานเขาก็จะแบบวันศุกร์เออ ไปกินเลี้ยงกินอะไรกันก็จะส่วนมากก็จะกินกันวันศุกร์อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ไม่ควรจะแบบ นะเพชรได้มากขึ้นอันนี้ก็พูดไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ กิลลีกก็ยังเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ week นี้ก็ค่อนข้างเข้มข้นแหละเพราะว่า มันจะเป็นการข้ามเซิร์ฟ นะครับ อย่างของ Legend เนี่ยก็รู้สึกวันนี้จะเจอโฮมด้วยก็เดือดเดือดเหมือนกันนะครับ เขาก็ฟอร์มกิลฟอร์มอะไรกันมาใหม่ก็โหดกว่าเดิมเนี่ย ก็น่าสนุกเหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับกิจกรรมบางอย่างก็ออกไปเช่น เอ่อ Time Space ใช่ไหมตอบคำถามวันเสาร์ เอ่อ Phantom Hand ก็ออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อมาก็เป็นเรื่องของชุดวาไคลี่นะครับ ชุดวาไคลี่ก็จริงๆก็มีพูดไปแล้วเหมือนกันในคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆกดไปดูได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ให้ครบเซตเลยนี่ปีกเขียวโอ้โหปีกใหญ่กว่าเดิมนะครับ สีเข้มกว่าเดิมด้วยนะครับนี่นะครับใส่ครบชุดนะฮะ ฟิงฟังนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสี คุณดูมันเปลี่ยนสีนะโหแบบ แม่งโคตรเท่เลยนะครับเป็นสีม่วง โคตรหล่อนะครับ โคตรโหดเลยแบบ มันดูเป็นแบบ ปีศาจปีศาจอะไรปะ dark dark นะครับดูแบบ ชั่วร้ายอะไรนะแต่ก็แบบยังมีความแบบ ความขลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออส่วนเป็นแมวก็ ยังคงความ น่ารักอยู่นะฮะเออก็เท่ดีนะครับ ต่อมานะครับก็ พูดถึงกิจกรรมใหม่มาดีกว่านะครับ Mevering นี่อันนี้ก็เท่าที่ผมดู ไม่ค่อยมีอะไรที่ ต่างไปจากเดิมมากนักนะครับ เดี๋ยวไปดูในที่มันให้แลกดีกว่า อ่ามันจะมีที่แบบว่าให้แลกได้ด้วยนะฮะ Redeem Shop นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยอ่ามันมีแฟร์นี่มีแฟร์นะครับ แฟร์นี้ก็เป็น Polus Prophecy เหรอ Prophecy Polus Polus นะครับโอ้โหอันนี้ก็ <coughs> ค่อนข้างโหดเลยนะครับ โอ้โหชุดแม่งเท่จริงว่ะ แม่งแบบตั้งพันหนึ่งเนี่ยโอ้ยแล้วกด ทีละเท่าไหร่วะเนี่ย ก็หนักเอาเรื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณสมบัติผมไปไวๆแล้วกันนะครับ ก็เจาะเกาะอย่างละแปด พี ที เค พี เค หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ Healing บวกสิบ Move Speed สี่ All Stat หกนะครับ หกสิบสองได้ตีทุกเผ่า สี่เปอร์เซ็นต์ หกสิบห้า เวลาที่ต่อสู้ก็คือได้ทุกเผ่า สามเปอร์เซ็นต์ stack ได้แปดขั้นก็แปด สามเท่าไหร่ ยี่สิบสี่โอ้โหแม่งโคตรโหดเลยนะครับ เวลาทำ damage ไม่ <coughs> ว่าจะเผ่าอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่า damage เผ่านั้น เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ แถมให้ damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เน้นแบบตีเผ่านะแล้วก็ถ้าเกิดใช้ skill burst ที่บวกยี่สิบเนี่ยก็ยังเป็นเผ่าอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห รวมๆแล้วมัน มันเผาเยอะมากนะอันนี้สี่ใช่ไหม อันนี้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สิบเก้าแล้ว สิบเก้าบวกอันนี้อีกยี่สิบสี่ต้องเคยคิดเลขแล้วว่ะ หัวสมองมันไม่ทันแล้วนะครับ สิบเก้าบวกยี่สิบสี่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ถ้าเกิดว่าทำตีเผานั้นเกินหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกยี่สิบอ่ะโอ้โห แรงไปไหนแต่อันนี้ถ้าพูดถึงมันแยกกันนะคือ damage เผา สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เป็น damage ที่แบบน่าจะผมว่าบวกตรงๆไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหคือชุดนี้มันแรงมากจริงนะครับ ให้ดูปีกนิดนึงดีกว่า ปึ๊บ เอ้าทำไมมันเล็กอ่ะเล็กกว่าปีกไวนะครับ อันนี้ก็ยังคงเป็นเกี่ยวกับเผ่าอยู่นะแต่ว่า อันนี้จะได้ในเรื่องของ move speed ด้วยแล้วก็ได้เป็น P damage A damage ด้วยนะครับ เอ่อแต่ว่ามันต้องใส่คู่กันอันนี้ก็คือ ต้องใส่คู่กับชุดใช่ไหม หรือตัว Devour of Matic Devour of Matic นี่คืออันไหนวะ เออไม่รู้แฮะ แต่เดี๋ยวลองหาดิ เอออันนี้ผมหาไม่เจอว่ะไอเมทิสเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวถามมิโอให้นะครับว่า มันคืออะไรเนาะผมลองผมลองหาในตู้เสื้อผ้าแล้วมันไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณใส่คู่กับชุดใช่ไหมใส่ปีกนี้คู่กับชุดอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเลือดน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ P damage A damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหโหดมาก แล้วก็มีตีเผาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหนี่จะตีเผาจะเกือบร้อยแล้วนะ ส่วนปากก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับขนาดใช่ไหมก็เนี่ยมีการขนาดนะครับอันนี้เป็นไม่ได้ทางป้องกันนะ P damage reduct นะครับตัว damage ได้เอ่อโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี นะครับ ถ้าใส่คู่กับชุดเนี่ยมันเหมือนมันบังคับเนาะมันจะได้ชิลนะครับที่เท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี นะครับแล้วก็เวลามีโล่ก็จะได้ reduct อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ แล้วก็ ส่วนหน้าอันนี้ก็เป็นขนาดนะครับ ตีขนาดกลางแรงขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับขนาดเล็ก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อแล้วก็เวลาที่ปล่อย skill จะตีเผ่า Demi-Human Brute แล้วก็ Formless แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่มี stack นะครับ แล้วก็ถ้าใส่คู่กับชุดนะครับก็จะ เอ่อ Brute Formless กับ Human เนี่ยก็จะได้ damage โจมตีแรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโหนี่ก็เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เซตนี่แรงนะเนี่ยแต่ว่าโหมันแพงอะเนาะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของขนาดใหญ่ นะอันนี้ขนาดใหญ่ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้อีกสี่ใช่ไหมก็เป็นสิบแล้วนะครับ <coughs> บวกสิบห้าก็จะตีเผา Demon Undead Dragon แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบวิ แล้วก็ถ้าใส่คู่กับชุด ก็จะได้ ตีเผา Demon Undead Dragon แรงอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว เซตนี้คือ แรงมากแล้วก็ราคาก็แรงเหมือนกันนะครับ ไปจัดกันได้นะครับของรางวัลก็มีให้แลกตามนี้อ่ะทีนี้กิจกรรมอันนึงที่มาใหม่ก็คือว่า ตัวเอ่อ raggler's challenge อันนี้นะครับ มันเล่นยังไงก็อันนี้คือเราต้อง จับคู่ให้ได้สามอันนะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ปึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยพอสามอันปุ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บอันนี้มันยังง่ายเนาะตึ๊ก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  โอเคเรียบร้อยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับตึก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 ต้องไวด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับดาวอะไรพวกนี้นะ เลเวลแรกๆเนี่ยมันก็ยังง่ายอยู่นะครับ มันจะโอเวอร์ถ้าเกิดว่า มันเกินแถบข้างล่างนะครับ แรกเนี่ยคลิกยังก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ปุ๊บเรียบร้อยครับ ลุยต่อไป จึ๊บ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  จึ๊บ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  สนุกนะผมว่า แล้วก็ มันจะนับถอยหลังเรื่อยๆนะครับ มันมีเวลาด้วยนะครับผม อ้าวไม่ได้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> มันจะง่าย เอ่อฮะ อ๋อนี่จั่วจากข้างล่างได้ด้วยนะครับ เออมันมีข้างล่างช่วยด้วย อ่า อันนี้มาช่วยนี้ปึ๊บอันนี้ โอเคเรียบร้อย <coughs> นี่เลเวลสามเนี่ย ไปลุย โอ้มีตุ๊กตา มีโซฮีนะครับ อ่า เห็ดคู่กับอันนี้ อันนี้ อันนี้ โอ้โหพลาดละ เอาแมวมาดีกว่า แมวแล้วก็อันนี้สามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ อันนี้กับข้างล่างใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ อันนี้สามไป เอ่อ เห็ดไป เห็ดใส่สามปึ๊บ อันนี้มาจั่ว อันนี้ช่วย อันนี้ตะเอ่อ กระต่ายนะครับ ปึ๊บ อันนี้สาม อันนี้สาม นี้ นี้ อ้าว พลาดแล้ว เอ่อ ปึ๊บ โบลิ่งไปสามก่อน ปึ๊บ อ่า แมว โซฮีก็ได้อ่ะมา อันนี้ไป แล้วก็แมวมาอันนี้ อ่า อันนี้ได้ ปึ๊บ อ่า อันนี้ อันนี้ โอ้โห ไม่ ไม่มีว่ะ โซฮีได้ นี่เอานี้มาช่วย ปึ๊บ เอ่อ แล้วก็อันไหนเดีย โอ้ย ตัน เอ้ย อันนี้สามได้ ปึ๊บ อันนี้ ตึ๊ก ตึ๊ก จั่วไปนี้ อันนี้ ตึ๊ก แล้วก็ เอ่อ อันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ได้ครับ เอ่อ ตึ๊ก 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 อันไหนดีวะ โห มันเริ่มยากแล้ววะ อืม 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 ผมว่าตุยแน่เลยว่ะ จบ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ เฮ้ย เลเวลนี้มันยากแฮะ แต่ก็คือในหลักการคือเราต้องพยายามเรียงให้ได้สามอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอุปกรณ์ช่วยด้วยนะครับ เอ่อ เอา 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 เห็ดไปก่อน ปึ๊บ อันนี้ อันนี้ โอ้โห ไม่มีอีก <coughs> แมวอันนี้นะครับ อ่า อันนี้ไป แล้วก็ตึก ตึก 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 อันนี้ได้ ตึก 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 อันนี้ได้ ตึก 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 อันนี้ได้ ตึก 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 อันนี้ได้ แล้วก็ อ่า โอ้ อันไหนวะ ตึก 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 อันนี้ได้ โบลิ่งไปสามอัน กระต่าย กระต่าย อันนี้ อันนี้ได้ เอ่อ อันนี้ตามอัน ตึก อันนี้ได้ อันนี้ โซฮี ได้ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เอาอันนี้ไปก่อน แล้วก็ตึก ตึก ตึก อืม ตึก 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 อ่า อันนี้ อ่า อันไหนดีวะ ตึก ตึก เอ่อ เฮ้ย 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 โอ้ ยากเหลือเกิน เฮ้ย ทำไม ไม่มีแล้วอ่ะ โอ้ ยากจัง เอาใหม่ ต้องได้สิ หนึ่ง สอง สาม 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 เอ่อ เดี๋ยวนะ เอา หนึ่งสองสาม อ่าเห็ดมาอันนี้หนึ่งสอง สาม อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาแมวอันนี้ก่อนตึก ตึกอ่ะแล้วก็อันนี้ตึกตึกตึก อ่านี่ตึกตึกตึก อันนี้ได้ ตึกตึกตึก ตึกตึกอันนี้ได้สามอันตึกตึกตึกอันนี้ได้สามอัน ตึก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 อ่านี่ได้สามอัน อ่าโหอันไหนดีวะเนี่ย อันนี้เอ่อ นี่อันนี้ได้สามอันตึก เอ่อ polling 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 อ่าเอานี้ลงมา แมวได้สามอัน ตึกอ่ากระต่ายสามอันได้อันนี้ ตึกอ่าเห็ด อันนี้สามอันได้ตึก แมวสามอันได้ตึกตึก อันนี้เห็ด อ่าอันนี้ได้สามอันตึกตึก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมอ่ะอ๋อนี่ได้นี่ได้ได้อยู่ ตึก ก็อันนี้อันนี้ อันนี้ตึก อันนี้ เอ้ยเดี๋ยวอ๋อได้อยู่ได้อยู่ โอเค อู้โหเลเวลสี่อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทีเนี้ย เวลา มันมี quest เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า Raggler Toy Box พวกเนี้ย มันจะเป็นตัวช่วยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกคือ remove ใช่ไหมออกไป undo ก็คือแบบเหมือนเราอาจจะกดผิดกด back กลับไปได้ แล้วก็ refresh card ได้นะครับเอออันนี้ก็จะช่วยให้เราแบบ ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ปุ๊บ ใช้ item หนึ่งครั้ง อันนี้เป็น quest รายวันนะครับปุ๊บนี่เลยก็เลือกได้ว่าจะเอาอะไรนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น quest challenge นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ ได้ สามดาวสามครั้ง ได้สามดาวห้าครั้งนะครับอันนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์นะครับ มาให้เราฝาก ปลด status ของฟังก์ชันบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มี gacha อันนี้ gacha นี้ก็มีตั้งแต่ขนขาวขนดำรูปปั้นเก่า หินตีบวก หินกันแตกออฟมงออฟแมวใช่ไหมครับ รูปปั้นใหม่ก็มีแล้วก็เป็นเพชรหนึ่งร้อยนะอันนี้ก็ ไปสุ่มกันได้นะ นี่แล้วก็จะมีขั้นที่เป็น supply box อันนี้นะครับ อ๋อแล้วก็จะมีกรอบแชทให้ด้วย นะก็รางวัลก็ ถือว่าทำให้ตัวละครเราเติบโตได้ แล้วก็จะมีเนี่ย Raggler Currency Optional Box นะครับ อันนี้ก็เรามาเลือกได้จะเอา Eden Coin จะเอาเซนนีจะเอาเพชรอะไรก็ว่ากันไป นะอ่ะอันนี้ก็ สู้ๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ผมว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราเราทำได้นะ อ่ะโอเคก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอา สิบด่านใช่ไหมคือเดี๋ยวมันจะยากมากนะครับ สามสิบดาวเนี่ยอันนี้มันจะมีแบบ เขาเรียกเป็นคล้ายๆเป็นพรมปูพื้นอะไรเงี้ยให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเกาะ แชทอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงเนี่ยของรางวัลพวกนี้มันก็จะให้ เยอะเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยห้าสิบละถ้าเกิดว่าคุณเอาเพชรใช่ไหมคุณก็ได้เพชร สามพันละเยอะไหม เออนะครับอันนี้ก็ ไปจัดกันได้นะครับแล้วก็มี ranking ด้วยนะครับ ranking อย่างเงี้ยก็คือโหคะแนนสูงสุดเลยนะครับ เอ่อส่วนคนที่ได้ rank ที่หนึ่งก็จะเป็นฉายาพิเศษนะครับ เอ่อแล้วก็ Dooms นะครับอันนี้แล้วก็ได้นี้อีกเอ่อยี่สิบกล่องนะที่สองก็มีฉายงฉายาให้จนไปถึง หนึ่งถึงห้าพัน นะก็จะมีรางวัลให้นะครับ อย่างผมเนี่ยเล่นขำๆเนี่ยก็คือผมติดสามร้อยเลยนะ เห็นปะแต่ว่านี่คือมันยังช่วงแรกๆนะวันแรกๆเดี๋ยวลำดับของเรามันก็จะตกลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามเล่นให้สูงๆไว้แบบยิ่งแรงสูงเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมาก็เป็นบิงโกนะครับอันนี้ใครที่อยู่เซิร์ฟพอนเทล่าหนึ่งสองสามเนี่ย เป็นเลขที่แปดนะครับวันแรกที่แปดนะครับแล้วก็เอ่อยังมีในส่วนของ Shopping Center อันนี้ก็อย่าลืมมาเอาแบบพวก ไม้ผีฟรีลูกอมฟรีอะไรอย่างนี้นะครับมากดรับกันได้นะครับแล้วก็ แพ็คต่างๆอันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยประดับ แมวใหม่มาให้ด้วยนะฮะเออใครที่ เร่งกันเนี่ยอะไร ประมาณ สองพันแปดร้อย เติมกับเจนามนะครับผม อ๋อ Operation Union นะครับแต้ม Assist เพิ่ม Guild Gathering อันนี้ก็อย่าลืมมาบลายกันด้วยนะครับ แล้วก็ลงร้อยชั้นอันนี้ก็จริงๆผม มันจะเคยบอกให้ดองไว้แล้วป่ะ เออก็อันนี้ดองไว้ได้นะครับผมอันนี้ก็ Premium Sign In วันที่ห้าแล้วนะครับ ใครจะเติมเอาดาบอันนี้ก็ได้นะครับมันก็เฟี้ยวๆอยู่นะ เออเน้นตีบอสอ่ะตีพวกขนาดใหญ่อันนี้ดีมากๆเลยนะครับได้ตีขนาดใหญ่ สิบเปอร์เซ็นต์ บอส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกป่ะ อืม แต่ว่าอันนี้คุณต้องเลี้ยงเลือด ให้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะแรงนะครับคือถ้าใส่ พวกลดเลือดหรืออะไรเงี้ยบางทีอาจจะไม่ได้ status ตรงนี้ไปนะนี่ก็ต้อง จะระวังกันด้วยนะครับใครที่จะเอาใส่ไปตีบอสนะครับแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับราคาเนี่ยผมว่าคุ้มอยู่แล้วก็เนี่ยโหของเติบโต โคตรเยอะ นะครับทั้งเพชรทั้งขนนกทั้งรูปปั้นทั้ง rune ทั้งไนติงเกลใช่ไหมมีอัพแบบตัวสัตว์ขี่ด้วยนะครับจำว้าวมะพร้าวแก้วเลยนะฮะเอาละครับผมก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับอัปเดตเพื่อนๆนะครับ patch ใหม่นะก็ สู้ๆครับทุกคนเจอกันครับ